มื่อวันที่ 25 เดือนธันวา 64 นะครับ มีคนทำกระเป๋าตังค์หล่นหาย แล้วทีนี้ผมเป็นคนเก็บได้ ช่วยฝากกดแชร์หน่อยนะครับ แชร์ไปถึงเจ้าตัวหน่อย ชื่อพลทหารนันทกร หาสานะครับ บ้านเกิดอยู่ที่ราชบุรีนะครับ ผมไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว ทีแรกก็จะเอากระเป๋าตังค์เก็บไว้กับสถานีตำรวจแหละ แต่ก็นึกยังไงไม่รู้ เก็บไว้กับตัวดีกว่านะครับ ก็ถ้าเจอเจ้าตัวแล้วก็ติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับ มาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเนี่ยผมอ่าน ผมติดตามอยู่ ตั้งแต่วันที่ 25 นะ ผมก็คอยดู Facebook คอยดู TikTok เผื่อมีใครมากดให้ข้อมูลอะไรก็จะพยายามติดต่อนะครับ พยายามติดต่อเจ้าตัวให้ได้ มีตังค์อยู่ในนั้นด้วย แล้วก็บัตร ATM เผื่อเจ้าตัวเขาเดือดร้อน เผื่อเจ้าตัวเขาจะใช้ตังค์ ตังค์ยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ แล้วก็ ATM ยังไม่ชำรุดนะครับ ก็มาเอาไวๆหน่อย ยังอยู่กับผมนี่แหละ ฝากกดแชร์ไปให้หน่อยนะครับ ให้ถึงเจ้าตัวเขาไวๆ เผื่อเจ้าตัวเขาเดือดร้อนนะครับ รีบมาเอานะครับ ตังค์มันร้อน อยู่กับคนอื่นน่ะมันร้อน ครับผม ขอบคุณมากครับ